ผมก็ ดูข่าวไอ้ช่องสรยุทธ์อีกอะ แล้วก็เชิญไอ้พวกล้มบ้านล้มเมือง ล้มสถาบันมาออกรายการบ่อยจริงๆเลยไอ้ช่องเนี้ยสรยุทธ์สรยุทธ์สรยุทธ์อะไรวะ ไม่รู้จักมันไม่เคยรู้จักอะ แล้วก็มีคนหลายๆคนบอกเฮ้ยคุณไม่เข้าใจหรอกว่าบ้านคุณไม่อยู่แนวชายแดนเนี่ยแล้วคุณมาบอกว่าให้รบให้รบเชียร์ให้รบอะว่าเขาลำบากขนาดไหนและยังไม่รู้เลยรัฐบาลจะสร้างบ้านคืนไหม ก็พูดมาก็ฟังก็ดูดีนะแต่สำหรับกูเนี่ยกูพูดตรงๆเลย ต่อให้วันนี้มึงไม่อยากรบ ก็ในเมื่อเราคุยดีกันแล้ว เราพยายามเจรจาทางการทูตเนี่ยก็มาก็หลายครั้งแล้วมันไม่ใช่คุยกันครั้งเดียวไอ้ควยกูจะบอกมึงให้ วันเนี้ยถ้ากูเนี่ยเอาตีนไปถีบหน้าพ่อมึงเนี่ยถีบทุกวัน แล้วมึงจะบอกว่าเอ้ยคุณม่อนทำอย่างนี้ไม่ได้นะ แล้วถ้ากูฟังมันก็ดีไปแล้วถ้าวันนี้อีกวันหนึ่งกูตีนไปถีบหน้าพ่อมึงอีกทีเนี่ย แล้วมึงจะพูดคำเดิมไหมอันดับแรกมึงต้องไปแจ้งตำรวจแล้วกูก็บอกเฮ้ยจะแจ้งทำไมอะเราคุยกันก็ได้มึงจะแจ้งทำไมกูรับประกันเลยกูตีนถีบหน้าพ่อมึงเนี่ยยังไงมึงก็แจ้งตำรวจมาจับกูวันนี้ก็เหมือนกันไอสัตว์กัมพูชาเนี่ยไอสัตว์ไอชาติหมาเนี่ย แม่งมาวางกับระเบิดทหารไทยเนี่ยขาไปตั้งขาที่7แล้วน้องๆเนี่ยพลทหารเนี่ยไอ้เหี้ยโดนแม่งยิง รายวันไอสัตว์ แล้วมันลุกล้ำอธิปไตยวันเนี้ยไอคนที่บอกว่าเฮ้ยใครที่เชียร์ให้ทหารรบเนี่ยแม่งไม่ดีไอสัตว์วันนี้แต่ที่บ้านพ่อมึงเนี่ยกูขอแบ่งที่บ้านพ่อมึงได้ไหมไอสัตว์ มันล้ำเรามาเนี่ยไอสัตว์รวมแม่งกี่หมื่นไร่ไอสัตว์วันนี้ถ้าไอหมาตัวไหนบอกว่าเฮ้ยคนไหนที่เชียร์ทหารรบเนี่ยมึงไม่ได้อยู่บ้านในชายแดนมึงอย่ามาพูดเลยไอสัตว์คนไทยไม่มีที่ทำกินเนี่ยเพราะว่ามันลุกล้ำมาตัดไม้พยุง ตัดไม้ทำลายป่าและก็วางการระเบิดแล้วคนไทยที่ในสระแก้วนี่ที่เขาเป็นเจ้าของที่เนี่ยเขาไม่ได้ปลูกข้าวปลูกผักปลูกหญ้ามา40 ปีมึงว่าเขาเอาเงินไหน เขาบางคนต้องเล่ร่อนไปขอเช่าที่เขาอยู่ขอเช่าที่เขากินทั้งที่ตัวเองก็มีโฉนดเป็นเจ้าของที่แต่ว่าไม่สามารถเข้าที่ได้ไอสัตว์ไอจังไรพวกนี้มึงอย่าพูดให้กูได้ยินเลยนะ ยังไงโลกบนเนี้ยบนโลกบนนี้กูจะสอนมึงด้วยอะหลายคนก็อายุ40เท่ากูแล้ว ไม่ว่ามึงจะเจรจาหรือมึงจะดีขนาดไหนคนเราบางทีอะมันอยากปลดปล่อยพลัง ทุก100 ปีคนเราแม่งจะต้องรบใหญ่ครั้งหนึ่งมึงลองย้อนดูกับประวัติศาสตร์เลยนะไอสัตว์สงครามหน้าไหนไม่ว่าจะอังกฤษยุโรป อาหรับมันต้องรบกันทั้งปีทั้งชาติวันนี้มึงจงทำใจเถอะถ้ามึงอยากได้สันติภาพวันนี้กูบอกให้พ่อแม่มึงย้ายไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ไอสัตว์ กูรับประกันเลยจะไม่มีสงคราม ถ้ามึงย้ายไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะ วันเนี้ยมึงอยู่ในภูมิภาควันเนี้ยมึงไม่ดูเกมการเมืองระหว่างประเทศ วันเนี้ยเขาพยายามยุแย่ให้มันเกิดสงคราม และถ้าเขายุแย่จนทำร้ายคนไทยมากๆมากๆแล้วมึงจะบอกว่า เราจะเจรจาเราจะไปฟ้อง UN เราจะไปให้นานาชาติประนาม ไอสัตว์วันนั้นนะคนไทยคงตายหมดทั้งประเทศละ ไอ้ควาย เรามีอาวุธเรามีทหารเรามีคนหลายๆคนเนี่ย ที่ปกป้องประเทศ มึงมาพูดอย่างเงี้ยเหมือนทหารไทยเนี่ยไปรังแกหมาขี้เลื้อน หมาขี้เลื้อนเนี่ยกูจะบอกให้แม้แต่กูเนี่ย กูก็ไม่อยากเข้าใกล้มันกูไม่อยากแตะมันหรอกกูกลัวติดขี้เลื้อน แต่วันนี้เมื่อหมาขี้เลื้อนเนี่ยมันวอนหาที่ตายเนี่ย มันสมควรจะต้องสั่งสอนไอ้สัตว์ อย่ามาพิมุกควยหรือพูดเหมือนไอ้พรรคส้มหรือมึง เหี้ยอะไรเลยนะ ถ้ามึงคิดว่ามึงไม่อยากรบเนี่ย ไม่ว่ามึงจะอยู่อเมริกามึงก็ต้องไปรบไม่อยู่ยุโรปมึงก็ต้องไปรบ ถ้ามึงไม่อยากรบมึงต้องย้ายไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ไอ้ควาย